เจ้าหมูเด้งตื่นหรือยัง
น่ะไปส่องดูกันสักนิดนึงดีกว่า
<laughs> ไปส่องดูสักหน่อยคุณผู้ชมครับ จากกล้อง live cam นะครับสตรีมมิ่งสดๆ จากสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
นี่หลายคนบอกเอ๊ะฉันจะแต้มบุญสูงไหมฉันจะได้เห็นน้องไหมอยู่ไหนตา
คุณผู้ชมเห็นก้อนดำๆมุมบนซ้ายมือไหมฮะ
อ่า
นั่นแม่เขาครับ
เออไม่ใช่ลูกนะ
<laughs> เออเรายังไม่เห็นว่าไอ้เจ้าหมูเด้งหรือหมูดีดเนี่ยนะ
ค่ะ
มันออกมา แต่ว่าตอนนี้มอนิเตอร์ตลอดเวลาครับบอกเลย
โอ้โหคิดดูแล้วกันคือตอนนี้คนแทบจะไม่ทำอะไรแล้วล่ะค่ะเปิดไลฟ์ค้างแบบนี้
เออ เออ เชื่อไหมตอนนี้ประตูหน้าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีคนไปรอแล้ว
อืมแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วย
เออ เออแล้วก็ไลฟ์สด
<laughs> ว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ใช่
ถ้าอยากจะมาดูน้องก็รีบมากันนะอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องหมูเด้งตื่น
เนี่ย ค่ะ
แล้วออกมาปรากฏที่หน้าจอกล้องสดๆเมื่อไหร่เดี๋ยวเราดึงออกอากาศให้ดูเลยแต่ให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศความคึกคักของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวช่วงที่ผ่านมาหน่อย
โอ้โหดีใจจังเลยนะคะเห็นคนออกไปเที่ยวกันแบบนี้แล้วเข้าสวนสัตว์กัน
ใช่ครับเด็กๆไปทัศนศึกษาคุณพ่อคุณแม่พาคุณลูกคุณหลานไปดูสิแน่นไปหมดเลยอ่ะ
คนดังก็ไปอ่ะคู่รักยังควงกันเลยน้องไปดูหมูเด้งกัน
ใช่ครับ ใช่เนี่ยคุณผู้ชมดูคิวฮะ
ยาวเหยียดเลย
รถกงรถกอล์ฟอะไรที่ต้องเช่าขับนั้นน่ะทุกคนพุ่งตรงมาที่คอกหมูเด้งหมด
อืม
เมื่อวานนี้ตั้งแต่ เจ็ดโมงสี่สิบห้า ตั้งแต่สวนสัตว์ยังไม่เปิดด้านนอกรอแล้วอันนี้ให้ดูชัดๆภาพแฟ้มภาพนะครับ
<laughs> น่ารักจัง
<laughs> เออคือคนมาเร็วถึงขนาดแอดมินเพจขาหมูแอนด์แก๊งอ่ะ
ค่ะ อืม
เขาแซวว่าไม่ต้องรีบนะครับเพราะผมก็เพิ่งมา
โอ้เหรอ
<laughs> คือมาก่อนคนดูแล
โอ้ดู
มาก่อนพี่เลี้ยง
โอ้โห
เออ
อ่ะรีบดูก่อนน้องโต
เออในขณะที่ผอ.สวนสัตว์เปิดเขาเขียวท่านฝากบอกว่าเราพร้อมเต็มที่นะครับแล้วก็กำชับเจ้าหน้าที่ทุกท่านดูแลเรื่องการจัดการด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและก็สัตว์ภายในสวนสัตว์เป็นอย่างดี ส่วนที่แฟนดอมน้องหมูเด้งรอคอยภาพนี้เลยคุณผู้ชมครับเสื้อยืดหมูเด้ง
นี่
เออ
มีจำหน่ายแค่ที่นี่เท่านั้นนะคะ
ที่นี่เท่านั้นที่ร้านอาหารกรีนเมาเทนฝั่งโซนสัตว์แอฟริกาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับตัวนึงไม่แพงด้วยนะสามร้อยยี่สิบเก้าบาท
โอ้ละค่ะแต่จับต้องได้
เออราคาจับต้องได้
เอื้อมถึงอ่ะ
สามร้อยยี่สิบเก้าบาทเมื่อวานนี้ตั้งขายเจ็ดร้อยตัว
ค่ะ
หมดในพริบตา
โอ้โหแป๊บเดียวจริงๆ เอฟ ซี เยอะอ่ะ
ใช่
นางเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของแท้เลยนะ
ซอฟต์พาวเวอร์ของแท้จริงอามาก่อนได้ก่อนนะครับ first come first serve สำหรับเสื้อยืดน้องหมูเด้งเดี๋ยวต้องรอท่านผอ.ว่าเดี๋ยวจะมีกางกงกางเกงอะไรออกมาไหมนะครับช่วงนี้เห็นหารือกันอยู่ทีนี้ที่พี่ก้อยบอกว่าคนดังไปดูเยอะ
ค่ะ อืม
ไล่เรียงกันไปดูมีใครบ้างนะครับนี่คุณส้มมาลีนะฮะคุณส้มมาลีนักร้องชื่อดังแล้วก็เป็น content creator ด้วยถ่ายรูปโพสต์ Facebook บอกว่ามาหาน้องหมูเด้งแต่น้องหลับปุ๋ยเลยเออไม่ได้ง่วงแค่ลูกแม่ก็หาวโชว์ นี่นะครับ จริงๆปกติส่วนใหญ่น้องจะนอนแต่เห็นมีคลิปตอนน้องดีดเยอะคนเลยเข้าใจว่าน้องจะดีดตลอดเวลา เวลาเราเห็นคลิปใน TikTok ในอะไรเงี้ยนะครับน้องก็เด้งๆดีดๆไปแต่ว่าก็เนี่ย
ค่ะ
ช่วงเวลาส่วนใหญ่เขาก็นอน
เหนื่อยนั่งเหนื่อยนั่งเหนื่อย
<laughs> คือกินดีดแล้วก็นอน
โอ้ชีวิตมีความสุขมากเลยอ่ะ
ประมาณนั้นทีนี้กระแสน้องหมูเด้งรันไปทุกวงการแล้วจริงๆล่าสุดเห็นว่าไปวงการรถแข่ง
ใช่
อ๋อ เอฟ วัน ไมอามี่กลางปีครับ
นี่เห็นไหม
ทวีตภาพบัตรห้อยคอระดับ วี ไอ พี นะ
เออแล้วดูสินะรูปใครอ่ะ
เออหมูเด้งสิจ๊ะ
<laughs>
เชิญน้องหมูเด้งไปดูการแข่งขันปีหน้าเลยนะครับ
เอาเดือดร้อนพี่เลี้ยงแล้วเปล่า
<laughs> ต้องมีบัตรเชิญให้พี่เบนซ์ด้วยนะ
เออ
ยังไม่พอรันไปวงการแฟชั่นด้วยใช่ไหมพี่ก้อย
รันวงการความงามด้วยเอาไปดูนิตยสารโวกค่ะนี่เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ดูเลยนะคะมีการเขียนบทความถึงหมูเด้งด้วยประโยคที่น่าประทับใจคือหมูเด้งเป็นเด็กหญิงที่เราทุกคนอยากจะเป็นแบบเธอโอ้โห
เออไปหมดเลย อืม
แล้วก็บอกว่าน้องเป็นอินฟูด้านความงามไปแล้วเพราะทำให้บัตรออนขายดีคุณผู้ชมดูสิน่าเอ็นดูเนื้อแก้มสีชมพูของน้องหมูเด้งอ่ะเออมีแต่คนบอกว่าน่ารักจังเลยอ่ะจะเอาสีนี้สีนี้สีแบบน้องหมูเด้ง
เออ เออ
จะเหมือนฮิปโปแล้ว
<laughs> ตอนนี้เป็น brand ambassador ของหลายยี่ห้อมาก
<laughs> ถูกต้องค่ะ
บอกเลยส่วนสายการบิน United Airlines ของสหรัฐคุณผู้ชมครับน้องโกอินเตอร์ไปถึงอเมริกาแล้วจริงๆเออล่าสุดมีการทวีตภาพอาการของน้องหมูเด้งพร้อมใส่แคปชั่นสนุกๆนะครับอย่างเช่นฉันก่อนเจอขนมที่สนามบินกับฉันหลังจากที่เจอขนมแล้วเออภาพซ้ายกับภาพขวานะฮะ
ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน อืม ค่ะ
อีกภาพหนึ่งฉันเมื่อตอนยังไม่มีทริปกับฉันเมื่อมีทริปแล้วเอ
<laughs> เออเดี๋ยวมันน่ารักน่าเอ็นดูเนาะ
อ ใช่เท่านั้นยังไม่พอหน่วยงานรัฐของสหรัฐอเมริกากระทรวงแรงงานของสหรัฐอ่ะ
ค่ะ เป็นไงฮะ
ทวีตภาพน้องหมูเด้งตอนโดดน้ำ
นี่
แล้วก็ตอนเล่นน้ำบอกว่านี่คือคำเตือนคำเตือนถึงพวกคุณให้ดื่มน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นเมื่อทำงานท่ามกลางแดดร้อนจัด
นี่ อ๋อ โอ้โหดูสิ
เออแต่ตอนนี้คนอยู่อเมริกาบอกว่าสหรัฐก็ฝนตกเหมือนไทยนะฮะแต่เอาภาพนี้ไปเป็นกิมมิคเล่นกัน
เออ ค่ะ ยังไม่หมดนะ
ครับ
ยังมีไดโนเสาร์ด้วยหนังไดโนเสาร์อะ Jurassic World อะค่ะเอ
อ่าเฮ้ย
อนี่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 ทำภาพมีภาพนี้คุณผู้ชมแยกออกไหมอะ
เออ
<laughs> หมูเด้งตัวนิดเดียวเองค่ะท่ามกลางไดโนเสาร์เขียนข้อความว่าหมูเด้งมาทำอะไรที่นี่
นั่ง time machine ย้อนกลับไป <laughs> เออ
<laughs> รันทุกวงการของแท้
ครับยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชมครับจะให้ดูความดังของน้องหมูเด้งบัญชี Data X บอกว่าไม่ถึงสองสัปดาห์เนี่ยมีการทวีตข้อความเกี่ยวกับหมูเด้งบนแพลตฟอร์ม X มากกว่าสองล้านสองแสนโพสต์
เออ
ตอนนี้คือในหัวของทุกคนมีแต่ภาพของหมูเด้งฮะ
ค่ะ
คือตื่นเช้ามาต้องดูคลิปหมูเด้งแล้วว่าน้องจะดีดท่าไหนน้องจะสวบท่าไหนนะครับแล้วก็จบท้ายที่การอวยยศให้น้องหมูเด้งว่าเป็นราชินีมีมที่เราชื่นชอบ
อืม
ทำอะไรก็เป็นมีมอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ
โอ้จริงๆอ่ะสรุปแล้วน้องเป็นหมูหรือว่าเป็นฮิปโป <laughs> คุณผู้ชมแซวกันใหญ่เลยสรุปว่าเป็นตัวอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออแต่เห็นแล้วอยากกินข้าวขาหมูเลยอ่ะ
เออเห็นไหมอ่าน่ารักดีนะคะคือเอาจริงๆสวนสัตว์ในบ้านเราหลายสวนสัตว์เลยนะคะคือนอกจากจะมีฮิปโปคือน้องหมูเด้งแล้วหลายสวนสัตว์เขาก็มีเหมือนกันนะ
เออ ครับ ใช่ครับ
มีฮิปโปที่แบบอ่ะโตแล้วหรือว่าเป็นเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือสะดวกที่ไหนก็ไปดู
มีหลานเขาอะ หมูด้วงอะ
เออหมูด้วงเมื่อวานนี้เราเอาภาพให้ดูกัน
จากสวนสัตว์อุบล
ใช
ก็เป็นเครือญาติกันนะครับนี่เรามาถึงจุดที่
่
ต้องไล่เลียงญาติโกโหติกาของฮิปโปแล้วแต่ว่าน่ารักจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆเขาได้เจอได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆฮิปโปแคระก็เป็นสัตว์ที่เสี่ยงจะสูญพันธุ์ด้วยซ้ำไป
ใช่
ก็ถือโอกาสนี้ในการให้ความรู้กับเด็กๆเยาวชนแล้วก็ปลูกฝังการรักทรัพยากรด้วยนะครับคุณผู้ชมส่วนกรอบเล็กๆขวามือนั่นคือกล้องสดเลยนะครับ
อา ค่ะ
กล้องสดเลยเราดึงภาพจากกล้อง camera cam ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดน้องหมูเด้งปรากฏตัวโผล่ปุ๊บออกมาเนี่ยเดี๋ยวเราดึงให้ดูภาพใหญ่นะครับ
อืม ค่ะ คุณผู้ชมแชร์ประสบการณ์กับเราก็ได้นะคะว่าใครเคยไปดูน้องหมูเด้งมาแล้ว
ครับ เอ
แต้มบุญสูงเห็นตัวเป็นๆใกล้ชิดอยู่ตั้งนานอะไรอย่างเงี้ย
อ เออ ดีดหรือหลับ
ใช่ อาจจะดีดอาจจะดีดอ่ะแชร์ประสบการณ์กับเราได้
<laughs> เออ